ไม่กล้าขี่เลยฮะ <laughs> ยืนอย่างเงี้ย เอออ้าว
ชื่อคุณพัชรพงศ์นะครับ
พี่จะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะถ้าพี่พูดอย่างนี้เขารู้ว่าสิหนูเป็นกระเทยอะ
ไอ้เหี้ยพวกมึงเล่น Nerf กันทำไมวะฮะเนี่ยไอ้เหี้ยโจ๊กกระสุนมันหายากเดี๋ยวมันหายมึงเล่นเนี่ยมึงเล่นธนูนี่มีนัดเดียวยิงเนี่ย มันไม่หาย ธนูมันไม่หาย
เดี๋ยวพากลับบ้าน เออนั่นน่ะต้องสวัสดีให้ได้ ขอเสียงปรบมือด้วย
อ่านให้ดีอ่านให้ดีไปไฟอะไร
เอาให้ดีอ่านให้ดี สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะพี่เข้าหัวเลยเขาทักทายแล้วเขาทักทายแล้ว
กระเทยไม่ใช่สาร
กระเทยไม่ใช่สารกระพานไม่ต้องรีบบอกงี้ สวัสดีค่ะที่ป้าแบงค์ยกมือแล้วสวัสดีป้าแบงค์ไม่เริ่มเขาก็ไม่เริ่มเด้อ เร็วๆสวัสดีค่ะ เออเขาเสียงปรบมือเร็วๆสวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะก่อน นี่หมด สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ ขอเสียงปรบมือดิขอเสียงปรบมือครับ เดี๋ยวฟังสุดท้ายแล้ว ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ลุงพลครับ หูบ่ครับเป็นหยังผมคือบ่ใส่แมส
เป็นหยังคือบ่ใส่แมส
ผมอยากใส่หน้าลุงพลครับ
อ้าว น้ำซุปหมด เฮ้ย น้ำซุปใส่ตับยาวน้ำซุปไอ้เหี้ย
เอ้ยมึงผู้ชายข้างหลังเขามองอย่าเพิ่งอ่ะ
เออพิชยาทำอะไรอ่ะ
เป็นอะไร
เหนื่อยชิบหาย
เออ เอากลับแล้วเหรอบ๊ายบายมึง เจอกันเจอกัน
พรุ่งนี้มาเช้านะ
เอ้ยเฮีย มึงเพื่อนกลับแล้ว เฮีย
ยัง
<laughs>
O grave faz tum e a bunda dela bate, bate, bate.
รัชนนท์ ไม่เข้าห้องสอบเหรอ
ผมวรากรครับ
ฮะ
ผมวรากรครับ
เอาแล้วไอ้ที่นั่งอยู่ข้างในเหรอ อ้าวขอโทษคุณลืม
ครับผม
ค่ะยกโทษให้ค่ะ เดี๋ยวมันต้องแข่งมาดูดิเย็นเปล่า เย็นเปียบค่ะมาเย็นทุกก้อนไหมคะ ก้อนนี้ไปเปลี่ยนเลยไหมคะไม่เย็นเลยเย็น เข้าไปค่ะ
ก้อนไหนไม่เย็นมั้งเช็คดิ
นี่ก็เลยไม่เย็นเลย เนี่ย ลิซ่าส้ม นี่มา
ขับรถ
คือว่าเมื่อตะกี้อะค่ะ คือ
เมื่อตะกี้
คือหม้อกระเดียวมันเมื่อ
ภาษาเดียว
เป็นภาษากลาง
เมื่อกี้
เมื่อกี้นะคะ คือเราว่าจะมาห้องน้ำกันนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เราเกือบชนฟุตบาทนะคะ
เกือบได้ลงไปว่ายน้ำกับเฮียแล้วค่ะ
Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán.
หมวกกันน็อก
แล้วก็เห็นแต่รถ ก็มองหาอยู่
ไปค่ะ ไป
ว้าน มันตายแล้วดิสัว กูบอกมึงว่าอย่านอนบนที่นอนกูใช่ไหม มึงเอาที่นอนทับเจ้าของเฮ็ดหยัง ตกน้ำเลยเมาเลย ไปอาบน้ำ โอ้ย ลูกแม่ ไปอาบน้ำเร็วๆลูก ตกความหัวใจ
น้องไปเลยครับ พี่ส่งเปล่าน้อง
ต่อไปนะคะก็คือ โอ้ยน้องทายเยอะ ค่ะตัวอย่างไปโอ้แล้วจะมากวาดอะไรตอนนี้ โอ้ย ค่ะตัวอย่างประโยคนะคะก็เช่น seeing that we have little time we have to hurry ไอสัตว์สคริปต์พอค่ะต่อไปนะคะก็เป็นเรื่องของ passive voice นะคะ ประโยคที่เป็นประธาน คุณจะถ่ายก็ ค่ะแล้วก็ตัวอย่างประโยคนะคะ เช่น although he is โอ้ยเตะบอลไปแต่ในสนาม
ไอพิมพ์ป้ายนี้เขาเขียนว่าอะไรวะ
ห้ามสูบบุหรี่
อันที่สองอะ
No smoking.
อันที่สามอะ
ห้ามสูบบุหรี่นะ
อันที่สี่อะ
ห้ามสูบบุหรี่นะคะขอร้องนะคะห้ามสูบบุหรี่ค่ะ
นาฬิกาไอ้เปรม ตาย ตายมึงตาย ลดความอ้วนแน่มึง นาฬิกา ตายเฮ้ยพี่เอาขนมมาล่อมันให้ตัง